สำบายดีเด้อทุกคนเด้อเออสำบายดีสำบายดี มื้อนี้ บ่าวไข่ฟ้า ชา ชาแนลA เนาะ ก็ได้พาท่านผู้ชมเนาะเนาะ ไป เบิ่งสวนเนาะเนาะ เออ สวนสวนของ อะไรเนาะเนาะนั่นน่ะถ้วยเนาะเออ ตอนตอนมันสวนเพิ่นว่า กำลังกำลังปลูกเนาะเนาะเออกำกำลัง ลงลง ลงละมือ มือลำปลูกเนาะ เออ ความก็กว้างความกว้างมันเปิดนะ หนึ่งหาของเนี่ยเนาะ เฮ็ด เฮ็ดมัน ป้าเนี่ยเนาะ มีทั้งอ่า กะหล่ำปี ผักกาดขาว เออผักบ้อมผักบัวน้อยผักบัวใหญ่ เออแล้วก็หมากคาลีหมากหมากโมหมากแตงโอ้หลายหลายเนาะคุณปู่เนาะ เออทำมาข้าวก่อนนี้นี่เนี่ยนอนเนาะ ทำมาข้าวบ้าน บ้านมันบ้านมันมาคอยเนาะ เออชาว ชาวบ้านพันโฮเนาะ ตอนนี้ก็นี่เมาเนากับปูเนาะปูนั่นเลยหมักโมหมักแตน เออปูหมักโม หัวกับก้วนกวนเนาะเลย ตอนนี้อย่า อย่ายังมายำเลยยำมาทำเหี่ยว ไอ้วะเออตอน นี้หา หาแล้วก็ปูหน่อย เออหา หาแล้วก็ปู หัวก็ก้วนกวนหน่อย อย่าลืมเด้อหน่อยเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทูบ บ่าวไข่ฟ้า ชาแนลA เนี่ยนะน้อง เพื่อว่าบ่ พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าว บ่าวไข่ฟ้า ชาแนลA เนาะ เออ มื้อนี้ ทำบ่าวไข่ก็ ก็ได้ ได้ได้มาแล้วเนาะ ถ้ามันยังเอาเนาะเออ ทำไมนี่คนเนอเนาะทำไมคนเนอเนาะ เออ ธรรมชาติบ้านบ้านบ้านซอยโอ้ยธรรมชาติบ้านซอยเนาะ เออสวยดีอยู่หน่อย สำหรับ คลิปนี้เนาะ พวกเขาก็ เอาไป ไปตามกันเนาะ กับความชมดูถูกเปล่าเบาไข่ฟ้า ชาแนลเนี่ยเนาะ สวนออกอะไรอ่ะ โอ้เอ็มบอก มา มา ห่อนี่เนาะ เนาะ ขอกล่าวคำว่าเนาะเนาะเลย อย่าลืมนะเนาะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องยูทูบบ่าวไข่ฟ้า ชาแนลเนี่ยเนาะขอขอบใจนะ บ๊ายบาย